นี่คือที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เพราะมันถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์แบบในโพรงต้นไม้เล็กๆ พื้นที่ภายในไม่เพียงแต่กว้างขวางมาก แต่ภายนอกยังกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ แม้แต่เมื่อหมูเปปป้าพิกกำลังด้อมๆมองๆอยู่ข้างนอก ก็ไม่สามารถสร้างภัยคุกคามใดๆ ต่อชีวิตของชายคนนี้ได้ นักเดินทางแบกเป้ผู้ซึ่งขาดความรู้สึกปลอดภัยมาตั้งแต่เด็ก วันนี้พาสุนัขมาที่ป่าอีกครั้ง เดินไปได้ไม่นาน ต้นไม้แห้งรูปร่างแปลกตาก็ดึงดูดความสนใจของเขา หลังจากสังเกตคร่าวๆ เขาพบว่าข้างในลำต้นผุพัง ด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจึงเกิดความคิดขึ้นมาทันที ใช่แล้ว เขาตั้งใจจะใช้ต้นไม้แห้งต้นนี้สร้างที่พักอาศัย ถึงแม้ว่าจะฟังดูยากหน่อยก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ เขาเจาะรูบนต้นไม้ หลังจากนั้นเขาก็สามารถเลื่อยตามรอยที่ทำเครื่องหมายไว้ได้ ใช้เลื่อยมือเลื่อยทีละนิด แดดและฝนตลอดทั้งปีทำให้ต้นไม้แห้งกรอบมาก ดังนั้นการเลื่อยจึงไม่เปลืองแรงมาก ไม้รูปวงรีถูกเลื่อยออกมา พอดีเลยใช้เป็นประตูที่พักได้ เมื่อเปิดด้านในของต้นไม้ออก แกนต้นไม้ถูกแมลงกัดแทะจนไม่เหลือสภาพเดิม ตอนนี้แค่ทำความสะอาดข้างใน ฉันสามารถซ่อนตัวในต้นไม้นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเปิดประตูหลังออก ผมก็รู้ว่าข้างในค่อนข้างแคบ พอแค่ให้สุนัขตัวหนึ่งอยู่ได้ ดังนั้นชายแบ็คแพ็คจึงเปลี่ยนใจทันที ตัดสินใจสร้างที่พักใต้ดินให้ตัวเอง โชคดีที่ดินค่อนข้างนิ่มทำให้เขาขุดได้ไม่ยากนัก แต่สิ่งที่ทำให้เขาปวดหัวที่สุด คือในดินมีรากไม้ใหญ่และแข็งมาก แค่การเคลียร์รากไม้ออก ก็ใช้พลังงานเขาไปครึ่งหนึ่งแล้ว ในที่สุดหลังจากที่พยายามมา2 ชั่วโมงครึ่งโดยไม่หยุด หลุมก็ได้ความลึกที่ต้องการแล้ว และยิ่งขุดลึกลงไป ความชื้นใต้ดินก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันโรคไขข้อ เตาผิงที่ให้ความอบอุ่นได้อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หลังจากที่ขุดส่วนหลักของเตาผิงเสร็จแล้ว เขาก็ประเมินขนาดทำเครื่องหมายไว้ด้านบน เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเตาผิงเป็นปล่องไฟ และเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลเข้า แบ็คแพคเกอร์พบตอไม้กลวง วางไว้ด้านบนเป็นปล่องไฟสำหรับที่พักพิง แต่ตอไม้นั้นก็เต็มไปด้วยรูที่ถูกแมลงกัดแทะ ดังนั้นเขาจึงไปที่ลำธารเล็กๆใกล้ๆ เก็บน้ำจากลำธารมาถุงใหญ่ หลังจากนั้นเขาได้ถอนวัชพืชออกมาเล็กน้อย ผสมให้เข้ากันกับน้ำและดิน เท่านี้ก็ได้ส่วนผสมคอนกรีตคุณภาพดีจากธรรมชาติแล้ว ฉาบให้ทั่วปล่องไฟ ตอนนี้ควันก็จะไม่รั่วไหลออกมาแล้ว หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จแล้ว แบ็คแพคเกอร์ก็ตื่นเต้นที่จะทดสอบประสิทธิภาพ เมื่อเตาผิงถูกจุดขึ้น ควันออกมาจากปล่องไฟหมดเลย ดูเหมือนว่าปล่องไฟนี้จะสร้างได้สำเร็จมาก ตอนนี้เริ่มมีหิมะตกโปรยปรายลงมาแล้ว อุณหภูมิก็ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แบ็คแพคเกอร์ต้องเร่งสร้างที่พักพิงให้เร็วขึ้น ดังนั้นเขาจึงรีบรวบรวมท่อนไม้สั้นๆจำนวนมาก ปูลงบนพื้นดินเป็นที่นอน มีเตาผิงให้ความอบอุ่นแก่เขา ช่วยเขาปูไม้ให้เรียบอย่างอดทน ถึงแม้ว่าไม้จะค่อนข้างแข็ง แต่มันสามารถป้องกันความชื้นจากดินได้ หลังจากพักผ่อนสักครู่ เขาก็นำไม้แห้งที่ใหญ่กว่ามา ปูทับบนหลุมเป็นหลังคา เพราะว่าระหว่างท่อนไม้มีช่องว่าง เขาจึงใช้อิฐดินเหนียวอุดอย่างระมัดระวัง แต่นั่นยังไม่พอ มีกองไม้รกๆอยู่ใกล้ๆบ้าน เขาเลือกท่อนหนึ่งออกมา เลื่อยมันให้ได้รูปร่างและขนาดที่เหมาะสม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปิดช่องว่างของที่พักอาศัย ขนาดและรูปร่างของท่อนไม้ไม่เหมือนกัน แต่เขากลับใช้มันได้อย่างเหมาะสม เยี่ยมมากจริงๆ เขาไม่ลืมส่วนที่เป็นช่องว่างบนหลังคา ใช้ดินเหนียวอุดรอยแตกต่างๆลมกลางคืนหนาวมาก ดังนั้นห้ามมองข้ามช่องว่างใดๆ สุดท้ายแน่นอนว่าเป็นงานกลบดิน อย่างไรก็ตามเขายังไม่พอใจกับการพรางตัวของที่พักพิง ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปใกล้บ้าน เก็บใบไม้แห้งใส่กระสอบ กระจายไปทั่วหลังคาเพื่ออำพราง แบบนี้รับรองว่าผ่านไปมาก็ยากที่จะสังเกตเห็น จากนั้นเขาก็เจอประตูที่เลื่อยไว้ก่อนหน้านี้ นำมันมาใส่ ต้องบอกว่าเรื่องความพอดี ของเดิมยังไงก็เข้ากันที่สุด และเพื่อความสะดวกในการเปิดปิดประตู แน่นอนว่าขาดที่จับประตูไปไม่ได้ หลังจากที่เขาปิดประตูแล้ว เท่านี้บ้านหลังน้อยก็เสร็จสมบูรณ์ อุณหภูมิภายนอกต่ำกว่า0 องศา ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าการได้หลบอยู่ในบ้านหลังน้อยแบบนี้ ยุ่งมาทั้งวัน ถึงเวลาทำอาหารเย็นให้ตัวเองแล้ว เขาปอกเปลือกและหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นๆ เติมน้ำสะอาดลงไป วางลงบนเตาผิงโดยตรงเพื่อให้ความร้อน ระหว่างที่รอมันฝรั่งสุก เขาจะทำลูกชิ้นให้ตัวเอง ใส่เครื่องปรุงรส เขาหั่นสมุนไพรเล็กน้อย ใส่ลงในเนื้อสับเพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมๆ ใส่ลงในน้ำเดือดรอจนกว่ามันจะกลายเป็นลูกชิ้นแสนอร่อย ขั้นตอนการทำอาหารใช้เวลาไม่นานนัก ไม่นานเขาก็ได้เพลิดเพลินกับอาหารอร่อยที่ทำเองกับมือ เจ้าหมาน้อยเลือกเจ้านายไม่ผิดจริงๆ มันอาจจะอยู่ในตลาด3 วันอด9 วันได้ ได้ลิ้มลองฝีมือการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมของเจ้านาย หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว ในที่สุดก็ได้ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าหลังจากวันอันยาวนาน พิงเตาผิงอุ่นๆ หลับสนิท กลางดึก แบ็คแพคเกอร์ถูกปลุกด้วยเสียงประหลาดข้างนอก ด้วยความสงสัยเขาจึงออกไปข้างนอก ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงถือตะเกียงออกไปในความมืด จนกระทั่งเขาเจอเปปป้า หมูป่า เขาจึงวางใจและกลับไปที่พัก